ทอดไข่นะคะนี่ ทอดไข่เปล่าๆนะ เราจะทำผัดไทยนะพี่ ทอดไข่ให้สุกก่อนนะคะ ไม่ใช่ผัดไทยลืมไป ผัดมาม่านะเราจะผัดมาม่า ผัดตามภาษา สไตล์ที่ มันมีเครื่องนะ เครื่องไม่มีแล้วก็ ปรุงมาก เราจะผัดน้ำมันแค่นี้นะ น้ำมันน้อย กระเทียมเจียวนะ กระเทียมเกือบไหม้ มาม่า ผัด ขี้เมานะ เราใช้กระเทียมเจียวนะคะที่เราซื้อมาเนาะ โอ้แห้งกำลังดีแล้วนะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะ ผัดไฟอ่อนๆนะครับเนี่ย ผัดไม่ได้ เราจะไม่ใส่เกลือใส่ซีอิ๊วใส่อะไรทั้งนั้นนะคะพี่เพราะว่า เส้นมาม่ามันเค็มอยู่แล้ว ใส่น้ำตาล เราจะใส่กุ้ง ที่เราทำผัดไทยมันเหลือนะพี่ น้ำตาลไปแล้ว ตามมาด้วย เราจะผัดกินง่ายๆนะคะสิ นี่ น้ำส้มสายชู เปรี้ยว ความจริงอ่ะถ้ามันมีน้ำมะขามเปียกมันก็จะแซ่บ ไข่เมื่อกี้นะที่เราทอดไว้นะคะ เราจะไม่ยี่นะเราจะเอาแบบ เป็นแผ่นๆเลยนะคะ นี่ ชิมที่ว่าท็อป ไม่เค็มนะคะไม่เค็มเราก็ใส่ซีอิ๊วขาว เราไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะเราไม่ชอบกลิ่นซีอิ๊วดำ เดี๋ยวลองดูอีกทีดิ เราจะใส่ผักผงชูรสที่เราผัดไว้นี้ เราจะใส่เฉพาะก้านนะคะสิ จะใส่หวานนิดนึง ขาดไม่ได้นะคะตี พริกสักนิดนึงนะเอาในกระทะเลย นี่ แต่มันไม่ได้หอมกระเทียมเจียวนะ เราจะใส่กระเทียมเจียวอีกนิดนึงนะสิ กระเทียมเจียวนะ นี่ผัดมาม่า ผัดสไตล์ที่ของเรามีนะคะ สไตล์ของเราผัดของเรา นี่นะคะแล้วเราก็ใส่ต้นหอมอีกนิดนึงนะคะ ให้มันหอม นี่นะคะคือ ถ้าเราผัดแบบนี้นะเราต้องต้มน้ำซุปไว้สักอันหนึ่งนะ เป็นอย่างนี้ไม่แข็งนะ ต้มน้ำซุปไว้สักหน่อยนึง เราตักน้ำซุปใส่กระทะ ถ้าเราทำขายเราจะต้มน้ำซุปไว้ต่างหากนะคะพี่ พอเราผัดเราก็เอาน้ำซุปใส่น้ำซุปใส่มันก็แซ่บๆ นี่นะคะ เดี๋ยวทุกคนกลับมาก็กินได้ อันนี้ก้านต้นผงชูรสนะที่เราผัด เหลือ เราก็เอามาใส่ผัดไอ้นี้ได้นะ แทนคะน้า แซ่บไหม แซ่บอร่อยมากนะพี่ นี่นะคะ ผัดมาม่านะคะ ครั้งแรกที่อยู่ที่นานะคะที่ป้าที่บ้านผัดนะคะสิ นะ ผัดมาม่าจะว่าผัดขี้เมามันก็ไม่ใช่เนาะ ผัดมาม่า นี่นะคะ เขาไปไหนกันหมดเราไม่รู้นะคะเรากินคนเดียวเราผัดทำคลิปอยู่คนเดียวนะคะสงสัยจะไปเพื่อนเปรี้ยว ส่งของนะคะเสือด้วยนะคะย่าชิด้วยนะคะ นี่นะคะป้าที่บ้านฝนตกป้าที่บ้านขึ้นไปบนบ้านนะลงมาก็ไม่มีใครนะคะป้าที่บ้านก็ได้มาผัดมาม่าจะว่าผัดขี้เมาก็ไม่ใช่นะผัดมาม่าดีกว่าเนาะนี่นะคะเราก็จะมานั่งกินนะคะสิ มีกุ้งนะคะ มีกระเทียมเจียวหอมๆนะ ใครอยากกินเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวไป